ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีกันย์ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม การงาน คุณมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับด้านการงานเข้ามา ขอให้คุณใจเย็นๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นจะยังไม่เกิดในตอนนี้ ต้องล่วงเข้ากลางเดือนไปแล้ว จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น และจะมีการเดินทางในการงาน จะได้รับความสำเร็จในการติดต่อการงานหรือการค้า และพบมิตรภาพใหม่ ซึ่งจะพาคุณไปประสบความสำเร็จในอนาคต การเงินจะมีการติดขัดในช่วงต้น แต่กลางเดือนไปแล้วจะเริ่มลงตัวมากขึ้น ความรัก คนโสดจะได้พบมิตรใหม่ที่คุณถูกใจมากๆ จนคุณรู้สึกอิ่มเอิบใจ คนมีคู่ คุณจะได้รับความสุขเป็นอย่างมาก เพราะคนรักของคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น จนคุณพึงพอใจ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณควรจะปรับทั้งสองคน จะได้เกิดการลงตัวและมีความอบอุ่นเป็นที่สุด ครอบครัวและสุขภาพ ให้ระวังการเจ็บป่วยเป็นไข้เล็กๆน้อยๆ สำหรับผู้อาวุโสในครอบครัว ให้ระวังสุขภาพให้มากๆ เกี่ยวกับระบบช่องท้อง ขอให้ทำบุญทำทานตักบาตรกันทุกคนในครอบครัวจะดีมากๆ เพราะจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเร็ววันนี้เกี่ยวกับโชคลาภ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต พร้อมกับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีตลอดเดือนมกราคมนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ